ว่า พระโคดมผู้เจริญ มีหรือขึ้นชื่อว่า เราชนที่ไม่ได้ถวายทานแก่พระองค์ ไม่ได้บูชาพระองค์ ไม่ได้ฟังธรรม ไม่ได้รักษาอุโบสถเลย ได้ไปเกิดในสวรรค์ ด้วยมาตรว่า ใจจิตเลื่อมใสอย่างเดียวเท่านั้น พระศาสดาตรัสว่า พราหมณ์ เหตุใดท่านมาถามเรา ความที่ตนทำใจให้เลื่อมใสในเราแล้ว เกิดในสวรรค์ อันมัฏฐกุณฑลีผู้เป็นบุตรของท่าน บอกแก่ท่านมิใช่หรือ พราหมณ์ถามว่า เมื่อไรพระโคดมผู้เจริญ พระศาสดาจึงตรัสว่า วันนี้ ท่านไปป่าช้าคร่ำครวญอยู่